มาลองข้าวแช่กับผักกาดดองสี่รสกัน ว้าว ครั้งแรกเลยเนี่ยโปะลงไปอย่างนี้ อืม สดชื่นใหม่มากไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลย อืมอันนี้เป็นแบบผักกาดดองเค็ม อืม อืม ดองหวานเนี่ยเข้ากับข้าวแช่มากกว่าดองเค็มเนี่ยน่าจะเหมาะกับพวกข้าวต้มร้อนๆมากกว่าเพราะว่าอันเนี้ย อันนี้กินคู่กันแล้วสดชื่นมากเลยต่อไปเป็นดองหวานแบบสไตล์แต้จิ๋วโปะลงไป อืม อืม อร่อยเหมือนกันเลยผักกาดดองหวานเนี่ยจะกินกับข้าวแช่อร่อยต่อไปนี่เลยผักกาดดองเค็มของนกพิราบ อืม อืมอืม ไม่ใช่แค่แบบหวานแหละนี่ว่าอันเนี้ย อันนี้ถูกต้องเลยถ้ากินเค็มนะต้องนกพิราบเพราะว่านกพิราบเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเกลือมันจะกินง่ายต่อไปลองเป็นข้าวแช่กับกากหมูบ้าง อืม ลองดูกากหมู อืม อืม อร่อยอันนี้แหละทีเด็ด ดีมากนอกจากผักกาดดองนะกินกับกากหมูก็อร่อยข้าวแช่เนี่ยอยากให้ไปลองจริงเปิดใจลองเลยมันไม่แย่ทุกคนอร่อยมากถ้าอยากกินนะไปทำตามได้เลยกินกับผักกาดดองก็อร่อยกินกับกากหมูแบบนี้ก็อร่อยอ่ะ